มาตรา 405 วรรคแรกนะคะคำว่าแบบ10มาตราก่อนนั้นนะคะที่อาจารย์ให้เขียนก็คือมาตรา 395 ถึง 404 เราจะไม่ใช้บังคับในกรณีที่เข้าทำการงานของผู้อื่นนะคะโดยสำคัญว่าเป็นการงานของตนเองนั่นหมายความว่าตั้งแต่ 395 ถึง 404 อ่ะเราจะไม่เอามาปรับใช้ นะคะ มาตรา 404 วรรค 2 นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำเอากิจการของผู้อื่น405 วรรค 2ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราถือกิจการของผู้อื่นเป็นของตนเองทั้งที่รู้อยู่แล้วอะค่ะว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะทำนะคะ มันจะมีในมาตรา 405 วรรค 2อะเราจะมีอยู่3 choice ก็คือว่าเราอะจะใช้ choice 395 396 399 และ 400 ก็ได้ หรือเราจะใช้ในเรื่องละเมิดมาจับก็ได้หรือเราจะใช้ในเรื่องของลาภมิควรได้มาจับก็ได้ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่เอากิจการของผู้อื่นเนี่ยเป็นของตนเองทั้งที่รู้ว่าตนเองไม่มีสิทธิ์หมายความว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะทำได้นะคะ แล้วหมายความว่าตัวการเนี่ยจะมี choice อยู่3 choice ก็คือจะใช้ choice 395 396 399 400 มาจับหรือจะใช้ choice ละเมิดมาจับหรือจะใช้ในเรื่องของลาภมิควรได้มาจับก็ได้ มีอยู่3ทางเลือกสำหรับตัวการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าตัวการใช้ตามมาตรา 395 396 399 และ 400 ตัวการยังจะต้องรับผิดต่อผู้จัดการโดยต้องคืนลาภมิควรได้ ตามมาตรา 402 วรรค 1 402 วรรค 1 นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าตัวการใช้มาตรา4มาตราที่บอกไปเมื่อกี้ ถ้ามีทรัพย์สินอะไรที่ตัวการได้มาเนื่องจากการที่ผู้จัดการเนี่ยทำการงานให้ ตัวการจะต้องคืนทรัพย์สินเหล่านั้นให้กับผู้จัดการ ตามมาตรา 402 วรรค 1 ดูมาตรา 405 วรรค 2 นะคะ งงไหม ไม่งงนะคะ สรุปมาตรา 405 วรรค 1 เราจะไม่ใช้มาตรา 395 ถึง 404 มาจับถ้าเป็นกรณีมาตรา 405 วรรค 1 มาตรา 405 วรรค 2 เป็นการกระทำโดยที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำได้ ตัวการมีช้อยอยู่3ช้อยที่จะเรียก ก็คือว่า 395 396 399 400 1 ช้อยละ ช้อยที่2คือเรื่องละเมิด ช้อยที่3ก็คือเรื่องลาภมิควรได้ แต่ถ้าตัวการใช้สิทธิ์ตามมาตรา 395 396 399 400 มาจับ จะต้องโยงไปกับเรื่อง 402 วรรค 1 ด้วยหากผู้จัดการได้ทรัพย์สินอะไรมา จะต้องคือหากตัวการได้ทรัพย์สินอะไรมาจะต้องคืนให้กับผู้จัดการ ตรงนี้นะคะถ้าใครที่จบสไลด์อาจารย์ไปตรงนี้เป็น402วรรค402วรรคแรกนะคะแล้วตรงนี้แก้เป็น402วรรค2นะคะ ถ้ากิจการอะไรที่ผู้จัดการเข้าทำในนามตนเองและเพื่อตนเองตัวการไม่มีสิทธิ์ที่จะให้สัตยาบันตามมาตรา402วรรค2เพราะฉะนั้นนักศึกษาโยงไปนักศึกษาไปเขียนตรง402วรรค2ว่าถ้าเป็นกรณีที่ผู้จัดการเนี่ยทำในนามตนเอง หรือและเพื่อประโยชน์ของตนเองจะให้สัตยาบันไม่ได้ ค่ะถ้าสมมุติว่า402วรรค2ใช่ไหมคะ ตัวการเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะให้สัตยาบันอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าผู้จัดการทำเพื่อตัวเองในนามตัวเอง ตัวการไม่มีสิทธิ์ที่จะให้สัตยาบันในการนั้นก็คือใช้402วรรค2มาจับไม่ได้นั่นเองนักศึกษาคะมาตรา399ที่ต่อไปเรามาดูมาตรา399นะคะเมื่อกี้อาจารย์ให้โยงกับ395ในเรื่องของหน้าที่ของผู้จัดการงานนอกสั่งแล้วเนาะ399อะค่ะนักศึกษาจะต้องบอกมาคำว่าบอกกล่าวแก่ตัวการโดยเร็วที่สุดแล้วมาคำว่าและ แล้วมาคำว่าต้องรอฟังคำวินิจฉัย รอฟังคำวินิจฉัยก็เหมือนเป็นลักษณะรอคำตอบอะค่ะรอคำตอบจากตัวการ แล้วก็มาคำว่าเว้นแต่ มันจะเกิดความเสียหายถ้ามีการหน่วงเอาไว้นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าถ้าเราแบบหน่วงเอาไว้หรือล้างเอาไว้เงี้ยค่ะแล้วมันจะเกิดความเสียหายเราอาจจะไม่ต้องรอฟังคำตอบหรือฟังคำวินิจฉัยจากตัวการก็ได้ โอเคไหมคะ และให้ใช้มาตรา809ถึง811มาใช้บังคับโดยอนุโลมต่อไปเราจะดูหน้าที่ในทางจัดการให้สมประโยชน์ของตัวการนะคะ นักศึกษามาร์กไว้นะคะว่ามาตรา395มันเป็นมาตราหลักที่จะต้องใช้ในการตอบทุกอย่าง โอเคไหมคะ395นะคะ มาร์กเอาไว้นะคะ395สามารถโยงไปกับ401ได้นะคะ ขอให้โยงไปกับ401ด้วย395เป็นมาตราหลักที่จะใช้นะคะ กลับมา399นะคะ ตรง809ถึง811 809ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับการแจ้งความความเป็นไปของการที่ได้ทำแทนตัวการว่ามีอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็ต้องแถลงบัญชีรายรับรายจ่าย จะต้องส่งมอบเงินทรัพย์สินที่ได้ไว้นะคะหรือว่าโอนสิทธิทั้งหลายที่ผู้จัดการได้มาในนามของตนเองแต่โดยฐานในการที่จัดการแทนผู้อื่นนะคะ หรือว่าจะต้องเสียดอกเบี้ยในกรณีที่ ผู้จัดการเอาเงินส่วนนั้นไปใช้ก็จะใช้ดอกเบี้ย 7.5 ต่อปีตามมาตรา 811 อันนี้ต้องเอาเรื่องตัวแทนมาจับนะคะ เราจะมาดูความรับผิดของผู้จัดการงานนอกสั่งนะคะ มันจะอยู่ในมาตรา 396 กับ 398 ที่บอกไปแล้วนะคะ ก็คือ นักศึกษาดู 396 มาร์คคำว่าใช้ค่าสินไหมทดแทน มาร์คคำว่าขัดกับความประสงค์ มาร์คคำว่าเสียหาย สาระสำคัญของมันจะมีอยู่ 3 อย่างนะคะ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่นไม่เสียหาย ก็จะไม่เข้า 396 นักศึกษาแยกให้ออกนะคะ ในเรื่องของลาภมิควรได้ ในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่งกับละเมิด ถึงแม้ว่าการกระทำบางอย่างจะไม่เป็นละเมิด แต่มันเข้าการจัดการที่ขัดกับความประสงค์ของตัวการ ก็ยังคงจะต้องรับผิดในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่งอยู่ งงไหมคะ คือแยกสองตัวเนี่ยออกจากกัน แต่ ถ้าสองตัวเนี่ยมันซ้ำซ้อนกัน มันก็มีสิทธิ์ที่จะผิดทั้งสองส่วน อย่างเช่นในเรื่องของ 400อะค่ะ ถ้า 400 เนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้จัดการที่เป็นผู้ไร้ความสามารถถูกไหมคะ ถ้าเขากระทำการอะไรก็ตามในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่งตามมาตรา 395 แล้ว เขาจะไม่มีความผิดในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่ง ถึงแม้ว่าจะเกิดความเสียหายตามมาตรา 396 ก็ตาม แต่ถ้าสมมติผู้จัดการเนี่ย กระทำการใดก็ตามที่เข้าหลักละเมิดตามมาตรา 420 ผู้จัดการที่เป็นผู้ไร้ความสามารถก็ต้องรับผิดตามมาตรา 420 คือเรื่องละเมิด หรือถ้าสมมุติว่าผู้ใหญ่ ทำการจัดการงานนอกสั่งที่มันเป็นการขัดกับมาตรา 396 มันก็จะผิดในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่งบวกกับเรื่องละเมิดด้วย ถ้าเข้าเรื่องละเมิดตามมาตรา 420 งงไหมคะ งง คืออาจารย์จะบอกว่า ไม่ว่าตัวละครหนึ่งตัวละครนะคะมันจะผิดฐานละเมิดหรือไม่ แต่ถ้ามันเข้าองค์ประกอบในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่ง เขาก็จะผิดในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่งด้วย แล้วอาจจะต้องรับผิดในเรื่องละเมิดด้วย ไม่ได้หมายความว่าถ้ารับผิดในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่งแล้วจะรับผิดในเรื่องละเมิดไม่ได้ มันคนละส่วนกันนะคะ โอเคไหมคะ เข้าใจไหมคะ พอไปได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้ถามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าข้อสอบออกมาแล้วมันจะงงอะค่ะ แล้วพองงแล้วมันจะทำไม่ได้อะค่ะ แต่อย่าบอกว่าให้อธิบายใหม่หมดนี่ก็ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่เข้าใจหมดเลยนี่ก็ไม่ไหว มาตรา 396 ที่อาจารย์ให้มาร์กไว้ 3 ส่วนนะคะ ดูดีๆ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เกิดความเสียหาย แต่ขัดกับความประสงค์ มันก็จะไม่เข้ามาตรา 396 โอเคไหมคะ ขอดู 398 หน่อยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีการป้องกันภัย แล้วทำให้เกิดความเสียหายอย่างเช่น กอไก่ กอไก่เห็นขอไข่กำลังจะข้ามถนนแล้วคอควายก็ขับรถมาอย่างเร็วกอไก่ก็เลยกระชากขอไข่ ทำให้ขอไข่เนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็แจกันแตก กรณีนี้ค่ะ ผู้จัดการไม่ต้องรับผิดในความเสียหาย หรือชดใช้ค่าเสียหายในกรณีที่ขอไข่อะค่ะ ได้รับความเสียหายทั้งแจกันแล้วก็ร่างกายโอเคไหมคะ สมมุติว่า กอไก่เห็นบ้านขอไข่อะค่ะกำลังไฟไหม้ กอไก่จะไปช่วยขอไข่ขนของก็เลยพังประตูบ้านขอไข่เข้าไป ถามว่า ขอไข่เนี่ยจะมาเรียกร้องค่าเสียหายจากการที่กอไก่อะพังประตูบ้านขอไข่อะได้ไหม ไม่ได้ โอเคไหมคะ ถึงแม้ว่ามันจะเกิดจากความเสียหายก็ตามแต่เนื่องจากทำเนี่ยเพราะว่าป้องกันอันตรายที่จะเกิดถึงที่จะใกล้ถึงตัว โอเคไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่า กอไก่เนี่ยไปช่วยขอไข่ขนทีวี กอไก่หมั่นไส้ขอไข่ เลยเอาทีวีเนี่ยแกล้งทำทีวีเนี่ยตกลงพื้น ถามว่าขอไข่เรียกร้องค่าทีวีเนี่ยจากกอไก่ได้ไหม ได้โอเคนะคะให้มาร์กนะคะที่อาจารย์บอกว่าถ้ามันเป็นการประมาทโดยธรรมดา อย่างเช่นว่าเราไปขนของแล้วพอดีแบบไปชนกับ ขอบหน้าต่างหรือขอบประตูอะไรเงี้ยแล้วเกิดความเสียหายมันไม่เป็นประมาทร้ายแรงเนาะแล้วมันไม่ได้จงใจก็ไม่ต้องรับผิดและไม่ถือว่าเป็นละเมิด ขอให้มาร์ค398นะคะ ว่า ถ้าประมาทธรรมดา ไม่ผิดละเมิดด้วย398นะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นประมาทธรรมดาโดยปกติแล้วมันจะเข้าตามมาตรา420ถูกไหมคะ แต่ในเรื่องของมาตรา398เนี่ยมันมีข้อสังเกตให้เห็นว่าถ้ามันเป็นประมาทธรรมดา มันก็จะไม่รับผิดในเรื่องของละเมิดด้วยตามมาตรา420โอเคนะคะ มาร์กไว้นะคะ397ยกเว้น396 mark ไว้นะคะ397เขียน397ข้างบนก็ได้ค่ะว่ายกเว้น396คำว่าหน้าที่ตามกฎหมาย ที่บำรุงรักษาผู้อื่นก็คือตามกฎหมายครอบครัว อย่างเช่น พ่อแม่ต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรอะไรเงี้ย ให้วินิจฉัยถึงหน้าที่ของตัวการ ว่าจะต้องทำเพื่อสาธารณประโยชน์หรือหน้าที่ตามกฎหมายที่จะบำรุงผู้อื่นหรือไม่ ให้วินิจฉัยของตัวการนะคะ ถ้าตัวการมีหน้าที่ ผู้จัดการถึงจะเข้าไปทำแล้วจะได้ยกเว้นความรับผิดตามมาตรา 397 แต่ถ้าตัวการไม่ได้มีหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วผู้จัดการเนี่ยเข้าทำแทนมันก็จะไม่เข้าข้อยกเว้น คือหมายความว่าเราจะดูว่า จะเข้าข้อยกเว้นไหมก็คือว่าต้องดูว่าจริงๆแล้วตัวการเนี่ยจะต้องทำเพื่อสาธารณประโยชน์ไหม หรือมีหน้าที่ตามกฎหมายไหมถ้าเข้าตามสองข้อนี้ ผู้จัดการมีสิทธิ์ที่จะเข้าทำกิจการแทนตัวการได้ จะยกเว้นความรับผิดตามมาตรา 396 มาตรา 400 คือมาตราที่ผู้ไร้ความสามารถ จะต้องรับผิดในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่ง แต่ ไม่ต้องรับผิด ในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่งคือได้รับการยกเว้นจริงๆอ่ะเขาผิดแต่เขาได้รับยกเว้นตามมาตรา 400 เป็นเรื่องระหว่างผู้จัดการกับตัวการ แล้วจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการอนุญาตจากผู้แทนโดยชอบธรรม จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตจากผู้แทนโดยชอบธรรมไม่มีผลของการเปลี่ยนแปลง ตามมาตรา 401 ดูมาตรา 401 วรรคแรก ประกอบกับมาตรา 816 วรรค 2 สามารถเขียนมาร์กได้ว่าเป็นเรื่องของการออกเงินทดลองหรือ ออกค่าใช้จ่าย ดูมาตรา 403 นะคะ ขอให้เขียนไว้มาร์กไว้ก็ได้หรือจะยังไงก็ได้นะคะ ใช้เฉพาะการอุปการะและการบำรุงรักษาเท่านั้น ส่วนเรื่องอย่างอื่นจะไม่เข้าในเรื่องของ 403 มาตรา 402 นะคะมันเป็นเรื่องของการคืนสิ่งที่ได้มาเพราะการจัดการงานนอกสั่งซึ่งไม่สมประโยชน์ของตัวการ คำว่าเงื่อนไข ก็คือข้อบัญญัติหรือข้อกำหนดที่กล่าวไว้ในมาตรา 401 ให้นักศึกษาเขียนไว้ในมาตราก่อนให้เขียนข้างบนว่ามาตรา 401 นั่นหมายความว่าถ้ามีการเข้าจัดการงานนอกสั่งเนี่ยไม่เป็นการสมประโยชน์หรือว่าแล้วก็ต้องตามความประสงค์ของตัวการจะเรียกให้ใช้ชดใช้เงินน่ะไม่ได้ เพราะไม่ได้มีหนี้ระหว่างกันนะคะ นักศึกษาดูมาตรา 402 วรรค 2 นะคะมันเป็นที่หนี้ที่ต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกเนาะ ถ้าให้สัตยาบันแล้ว การให้สัตยาบันจะให้โดยตรงหรือโดยปริยายก็ได้ ผลให้เท่ากับนะคะว่าถ้ามีการให้สัตยาบันเท่ากับเป็นการแต่งตั้งตัวแทนโดยปริยาย สถานะกลายเป็นตัวแทน กับตัวการ จบในเรื่องของการจัดการงานนอกสั่ง มีใครจะถามตรงไหนไหมคะ หรือไม่มีอะไรเลยไม่ได้เลยเลย คือแบบฝึกหัดที่ให้ไปอะค่ะคืออยากให้ลองทำอะค่ะแล้วก็ส่งให้อาจารย์เช็คดูอีกทีหนึ่งถ้ามีเวลาค่ะ นักศึกษาคะไอที่แบบอาจารย์บอกแนวไปอะค่ะ ให้ไปอ่านโจทย์ดีๆแล้วก็ไปหาเลขมาตรามา แค่3มาตราเองอาจารย์บอกเลยนะคะมีแค่3มาตรา ข้อที่บอกไปนี้มี3มาตราค่ะแต่อีกข้อหนึ่งจะมีแค่2มาตรา เอง รวมทั้งหมด5มาตราเองใครไม่เข้าใจตรงไหนถ้าไม่สะดวกที่จะถามอะค่ะก็ เมลถามหรือว่า ถ้าเจอกันก็ถามกันได้นะคะคืออาจารย์ไม่ได้หมาย วิชาอาจารย์บอกก่อนนะคะในการสอบของวิชาอาจารย์นะคะจะต้องมีองค์ประกอบอยู่3ส่วนคือหลักกฎหมายวินิจฉัยแล้วก็สรุปส่วนหลักกฎหมายอาจารย์ไม่ได้หมายว่าจะต้องเขียนเลขมาตรามา จะเขียนเฉพาะเนื้อหามาก็ได้แต่ไม่จำเป็นจะต้องเขียนเหมือนแบบ ท่านไซส์อะไรทุกคำพูดนี้ไม่จำเป็นนะคะเอาเขียนที่มันเป็นสาระสำคัญมาอาจารย์ก็ให้ ทำไม่ได้เขียนไม่ได้ขอให้เขียนเฉพาะหลักกฎหมายแล้วก็สรุปมาก็ยังดี วินิจฉัยต้องเอาหลักกฎหมายมาปรับด้วยนะคะไม่ใช่ว่าวินิจฉัยแล้วก็แบบไม่เอาหลักกฎหมายมาไม่มีคะแนนให้นะคะ ขออย่างหนึ่งนะคะในการสอนวิชาอาจารย์ ขออย่าทุจริตนิดนึงนิดนึงก็ยังดี